ถีบยันครับเจอแข้งซ้ายหน้าของหยกครับ ของซ้ายหน้าขึ้นไปครับเสือคิมหยับเบียดเจอซ้ายหน้าของหยกครับแข้งนี้สวยครับ พยายามต่อยหมัดครับ หมัดขวาหมัดนี้ครับขวาหมัดซ้ายขวาแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างเสือคิมพีเคแสนชัยนะครับจะปะทะหยกพรัญชัยครับชกกันเป็นรองคู่เอกศึกเพชรเกียรติเพชรครับประจำวันศุกร์ที่ 9 พฤศจิกายนปี 61 นะครับณสนามมวยลุมพินีรามอินทราศึกนี้เป็นศึกใหญ่นะครับมาดูในยกที่ 2 ครับแข้งขวาวางครับเสือคิม เก็บยอดค่าผ่านประตูได้ถึง 2,540,000 บาทครับ ขนาดเสือคิมนี่ยังชกเป็นคู่รองเลยนะครับ แข้งซ้ายหน้ามาครับหยกโดยคู่เอกวันนั้นครับ ตะวันฉายครับเดิมพัน6 ล้านกับกุหลาบดำนะครับในภาคที่ 3 ครับถีบยันไปครับเสือคิม ขยับเข้าหาเสือลายเมืองจันทร์จากจังหวัดจันทบุรีนะครับ เบียดเข้าไปครับสับขาวัย 23 ปีในขณะนั้นครับส่วนหยกพรัญชัยก็วัย 24 ปีครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เสือคิมอ่อนกว่าครับแต่ชื่อชั้นการผ่านมวยก็อยู่ที่เสือคิมนะครับ เบียดเข้าหาเสือคิม ถีบยันครับเจอแข้งซ้ายหน้าของหยกครับ ของซ้ายหน้าขึ้นไปครับเสือคิม แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเวทน้ำหนักครับก็อยู่ที่หยกพรัญชัยนะครับ130 ต้นๆครับชกกันในพิกัด 131 ครับโดนซ้ายหน้าของหยกครับ เสือคิมขยับเข้าหา เสือคิมนี่ชั่วโมงนั้น 128 ยังทำได้นะ 128 129 ครับ เบียดเข้าไปครับเสือคิม ขยับเข้าหา ก็ประเภทบูดุดันครับหมัดศอกแรงนะครับ แข้งซ้ายหน้าวางมาครับหยก หมัดศอกนี่ปิดบัญชีได้เลยครับเสือคิมแข้งซ้ายวางครับ แข้งขวาขึ้นมาไม่ได้นะครับหยก ส่วนหยกก็ประเภทเข่าในเหนียวหนึบครับปั๊มรัดฟัดตีนะครับ ลูกศิษย์ของนายหัวโกเดพรัญชัยครับ มวยใต้นะครับสำหรับหยกพรัญชัยครับ ถีบยันครับเสือคิมอย่างไรครับ หยกขยับเข้าหาเบียดเข้าไปครับ โยกโยกพยายามต่อยหมัดมาครับหยก ยังไม่โดนครับ ฟอร์มหลังของเสือคิมชั่วโมงนั้นครับถือว่าร้อนแรงจริงๆนะครับเพิ่งคว้าแชมป์130 ปอนด์ลุมพินีมาหมาดๆครับ จากเทพบุตรเดียเกียรติเพชรนะครับ แข้งซ้ายหน้าวางมาเจอสับขาของเสือคิมคืนไปครับ มีชนะน็อกประตักเทพนะครับพลิก10ช่วงตัวครับแต่ก็มีชนะมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่มาครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะมารวดครับสำหรับเสือคิมครับถีบยันไปครับ แข้งขวาคืนมาของหยกครับ ส่วนหยกก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันครับแข้งซ้ายหน้าของเสือคิมครับ มีชนะมงคลแก้วนะครับชนะโคชสารมาแข้งซ้ายหน้า แข้งนี้สวยครับของหยกนะครับ เบียดเข้าหา ขยับเข้าไปครับ แข้งซ้ายหน้าของเสือคิมหวดไปครับ เบียดเบียดขวาเจอขวามวยคู่นี้พยายามต่อยหมัดวางแข้งไม่โดนครับหยก เสือคิมเบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับ เขี่ยขามาหยก 1-2 ก็เป็นการดูเชิงกันซะส่วนใหญ่นะครับ สับขาไปครับเสือคิม อยากเบียดเจอซ้ายหน้าของหยกครับแข้งนี้สวยครับ พยายามต่อยหมัดครับเริ่มมีน้ำหูนะครับเสือคิมหมัดขวายังไม่โดนครับอย่างไรครับซ้ายค้ำ หมัดขวาหมัดนี้ครับโดนกามนะครับ มีอาการครับหยกก็หมดยกที่2ครับมาชมจังหวะภาพช้าซ้ายหน้าของหยกนะครับเสือคิมพยายามต่อยหมัดครับ ซ้ายแย่ๆไว้หมัดขวาไม่โดนครับ ดูครับใช้ซ้ายค้ำนะครับ แล้วก็ทุบขวา ฮุกซ้ายไปอีกนะครับ เป็นศึกใหญ่นะครับค่าผ่านประตูถึง 2,540,000 บาทครับ ผู้คนนี่เหนียวแน่นนะครับ ถีบยันไปครับมาดูกันต่อยกที่3ครับ เบียดเข้าหาเสือคิมขยับเข้าไปครับโยกถีบยันมาครับ เสือคิมขยับหมัดขวาหมัดซ้ายขวาล่วงลงไปครับเจอหมัดขวาของเสือคิมนะครับไหวไม่ไหวครับโยก ดูครับ คานเลยนะครับเจอหมัดครับกรรมการยุติการชกไปครับ หมัดขวาของเสือคิมครับปล่อยตัวยก3มาแค่10 กว่าวิเท่านั้นครับ เสือคิมนี่กดหมัดหล่นเลยนะครับ มีเสียแขกมาแจกทองครับมาชมจังหวะภาพช้าหมัดขวาหมัดนี้ครับและหมัดซ้ายทิ่มเข้าไปอีกนะครับ หมัดจบหมัดสุดท้ายครับ หมัดขวาหมัดซ้ายแรกหลอกนะครับแล้วก็เจอฮุกซ้ายครับก่อนจบนะครับ ก็ไม่ไหวครับเป็นเสือคิมที่ชนะน็อกไปในยกที่3ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ